สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรียนให้รู้กับครูวิทูลอีกเช่นเคยนะครับ เรายังคงอยู่กับการใช้งาน Google Sheets วันนี้เราจะมาพูดคุยต่อในเรื่องของการใช้งาน vlookup หลายๆคนคงคุ้นเคยหรือเคยใช้งานคำสั่ง vlookup มาแล้วนะครับ บางครั้งนะครับเราต้องการจะค้นหาข้อมูลให้ได้การทำงานครั้งเดียวหลายๆคอลัมน์นะครับ เราก็ต้องพิมพ์คำสั่งหลายๆครั้ง แต่วันนี้มีเทคนิคดีๆ ที่จะมาแนะนำให้เราสามารถค้นหาข้อมูลเพียงครั้งเดียว แต่ได้ผลลัพธ์ออกมาหลายๆคอลัมน์ ในการใช้คำสั่ง vlookup นะครับ ทุกๆครั้งที่ผ่านมาหรือหลายๆครั้งที่มีการใช้งาน เราจะพิมพ์คำสั่งลงไปในช่องเซลล์ที่เราต้องการจะทำการค้นหาข้อมูล แล้วเราก็จะได้คำตอบออกมาแค่คำตอบเดียวนะในช่องเซลล์นั้นนะครับตัวอย่างประมาณนี้นะครับเราพิมพ์คำสั่งลงไปนะครับ vlookup แล้วเราก็เลือก เซลล์ที่ใช้เป็นคีย์ในการค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วก็คอมมาด้วยขอบเขตข้อมูลนะครับ ช่วงข้อมูลที่เราต้องการ ไม่เอาหมดก็ได้นะครับ ผมเอาแค่นี้นะครับ ช่วงข้อมูลที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็กด เอฟ สี่ นะครับ เพื่อล็อกเซลล์นะครับ แล้วก็ระบุนะครับว่าในช่วงข้อมูลที่เราต้องการนั้น เราอยากได้ข้อมูลที่คอลัมน์ที่เท่าไหร่มาแสดงเมื่อคีย์ของเราถูกค้นพบนะครับ อันนี้ต้องการ ช่องเซลล์ที่สองนะครับ คอลัมน์ที่สอง เสร็จแล้วก็ยืนยันข้อมูลว่าข้อมูลของเรามีการเรียงลำดับหรือยัง นะครับ ปกติก็ส่วนใหญ่ข้อมูลก็จะไม่ได้เรียงนะครับ เราก็จะใส่เป็น false หรือใส่เป็นศูนย์ก็ได้นะครับ ปิดวงเล็บ enter นะครับ อันนี้ ก็จะได้ข้อมูลออกมาหนึ่งช่อง พอเราจะค้นหาช่องที่สองนะครับ เราก็ ทำเหมือนเดิมนะ ผม copy สูตรมาเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาวางใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก คอลัมน์ที่สองที่เราต้องการก็กลายเป็นคอลัมน์ที่สามแบบนี้นะครับ ก็ enter ปุ๊บนะครับ ก็จะได้ออกมาได้ช่องที่เป็นชื่อนะครับ พอเราทำนามสกุลอีกเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ เปลี่ยนเป็นช่องที่สี่ใช่ไหมครับ enter ปุ๊บนะครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ บางครั้งเราต้องทำถึงสามครั้ง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ใช้คีย์ในการค้นหาแค่แค่คีย์เดียวกันนี่แหละนะครับ มันมีวิธีการนะครับที่จะทำให้เราสามารถค้นข้อมูลครั้งเดียวแต่ได้ output ออกมาพร้อมกันหลายๆคอลัมน์ก็ได้ นะครับ อ่ะมันมีเทคนิคเล็กๆที่จะเป็นเกร็ดเสริมความรู้ให้นะครับอ่ะเราทำเหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าผมจะค้นตรงนี้แหละ ผมก็บอกเท่ากับ vlookup เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเซลล์ที่เราต้องการจะใช้เป็นคีย์ในการค้นหา แล้วเราก็เลือกขอบเขตข้อมูลเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนเดิมนะ กด เอฟ สี่ ปุ๊บ ระบุคอลัมน์นะครับ ตรงนี้แหละที่จะแตกต่างนะครับ คือเราต้องใส่ เป็นปีกาเปิดนะครับ แล้วก็ระบุคอลัมน์ไปเลยนะครับ ให้อยู่ในรูปแบบ ของอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น array นะครับ เราบอกว่าต้องการคอลัมน์ที่สอง คอลัมน์ที่สาม แล้วก็คอลัมน์ที่สี่ อ่าปิด ปีกาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ระบุว่าข้อมูลนี้เรียงหรือยัง ยังไม่เรียงนะครับ ก็ใส่ false หรือใส่ศูนย์เข้าไปนะครับ ปิดวงเล็บ พอพิมพ์สูตรแบบนี้ ถ้าเรากด enter ทันทีนะครับ ก็จะเป็นการทำงานเหมือนเดิมกับที่เราเคยเคยทำมา คือจะได้ช่องเดียวเหมือนเดิมนะครับผมจะกด enter ให้ดู เห็นไหมครับ ได้ออกมาช่องเดียวเหมือนเดิม แต่วิธีการนะครับ วิธีการที่จะให้ได้ เอาออกมาเป็นหลาย ๆ ช่องนะครับ เราต้องเปลี่ยนจาก การใช้คำสั่ง vlookup ธรรมดา ให้กลายเป็นการคำการทำคำสั่งแบบ array นะครับ โดยการกด Ctrl Shift แล้วก็ Enter นะครับ จะเห็นว่าคำสั่งของเรานะครับ จะถูกเปลี่ยนให้ไปอยู่ในรูปของ array formula นะครับ ก็จะมีคำว่า array formula เพิ่มขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็กด enter ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเรากด enter ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง จะทำให้ข้อมูลของเรานะครับ ถูกประมวลผลและก็ดึงข้อมูลออกมาในรูปของ array แล้วก็ได้คอลัมน์ เพิ่มเติมขึ้นมาจากที่เราต้องการค้นหานะครับ เห็นไหมครับ เราใช้คำสั่งครั้งเดียว เราก็สามารถดึงข้อมูลออกมาได้หลาย ๆ ตัวได้นะครับ เรา copy ลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ นะฮะเห็นไหมครับ เรียบร้อยง่ายนะทำให้ชีวิต ของการทำงานด้วย Google Sheet จากคำสั่ง vlookup ง่ายขึ้นนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ